ดูในรายละเอียดต่อไปนะคะ วานรทุกตัวต่างขอสมาโทษก่อนที่จะไต่ไปบนหลังพระโพธิสัตว์ ยกเว้นวานรเทวทัตนะคะวานรเทวทัตเป็นฝ่ายอธรรมนะคะ กระโดดจาก บนกิ่งไม้สูงมาบนหลังพระโพธิสัตว์ ยกเว้นวานรเทวทัตนะ จะกระโดดจากบนกิ่งไม้สูงนะแทนที่จะขอสมาลาโทษพระโพธิสัตว์แต่ไม่เลยนะคะกลับขึ้นไปยังกิ่งไม้ที่สูงสูงแล้วก็กระโดดลงมา บนหลังพระโพธิสัตว์ เรียบร้อยนะ ผู้ผ่านนะคะ ทำให้พระโพธิสัตว์รู้สึกเจ็บปวดจนดวงหทัยแตก พระเจ้าพาราณสีทอดพระเนตรเช่นนั้นก็ทรงพระกรุณาให้นำพระโพธิสัตว์ลงมาพยาบาล นักเรียนย่อๆเอานะคะ ทำให้พระโพธิสัตว์ได้รับบาดเจ็บนะ จนดวงใจแตกนักเรียนจดสั้นๆ พระเจ้าพาราณสีทรงทอดพระเนตรนะก็ทรง พระกรุณานำให้นำพระโพธิสัตว์ลงมาพยาบาล นะคะ นักเรียนย่อสั้นๆนะในสไลด์นี้นะคะ พระเจ้าพาราณสีเมื่อทอดพระเนตรเห็นดังนั้นแล้วนะก็ทรงพระกรุณาให้นำพระโพธิสัตว์ลงมาพยาบาล แล้วตรัสยกย่องพระโพธิสัตว์นะคะ ก็ตรัสยกย่องว่าเป็นหัวหน้าที่ ตั้งอยู่ในคุณธรรมนะคะแล้วก็นำพาบริวาร ให้ไปสู่ความปลอดภัยนะคะ ส่วนพระโพธิสัตว์ก็สั่งสอนพระเจ้าพาราณสีให้ตั้งอยู่ในราชธรรมเช่นเดียวกันนะคะ และเน้นว่าผู้ที่เป็นหัวหน้า ต้องมีวิจารณญาณและมีความสามารถบำบัดทุกภัยอันเกิดแก่บริวารของตนได้พอสิ้นคำสั่งสอนพระโพธิสัตว์ก็สิ้นชีวิตนะคะ ในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้ศึกษา หัวข้อเรื่องนิทานชาดกเรื่องมหากบินวานรได้จบลงนะคะ ในตอนนี้นะคะพระโพธิสัตว์ก็สิ้นชีวิตนะก็เสวยพระชาติเป็นพญาวานรนะคะ ในชั่วโมงต่อไปนักเรียนจะได้ตอบคำถามแล้วก็พิจารณาข้อคิดและคุณค่าที่รับจากการอ่านเรื่องนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ